ที่บ้านหนองผือนั่นเอง หลวงปู่มั่นท่านได้เคยเทศนาเรื่องราวเกี่ยวกับพระแก้วมรกตไว้ดังนี้ พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ฉิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้น มีปัจจัย3อย่าง คือ 1 เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2 เกิดกลียุคในประเทศนั้น และ 3 ด้วยความเมตตา และท่านยังบอกอีกว่า วัดพระแก้วนี้เป็นวัดพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ เพราะพระสงฆ์มาจากตระกูลต่างๆทั้งหยาบทั้งละเอียด ไม่รู้พุทธอัธยาศัย พุทธธรรมเนียม เพราะพระพุทธเจ้าเป็นทั้งกษัตริย์และผู้สุขุมารชาติ เมื่อพระสงฆ์ไม่รู้พุทธธรรมเนียม ถ้าไปอยู่ก็มีแต่จะบาปกินหัว ผู้รู้ทั้งพุทธอัธยาศัยและพุทธธรรมเนียมแล้ว มีเฉพาะพระมหากษัตริย์เท่านั้น ครั้งพระพุทธกาลก็มีพระเจ้าพิมพิสารเท่านั้นที่ทรงรู้ แต่จอมไทยคือพระมหากษัตริย์ทรงรู้มาแล้ว ได้ทรงสร้างวัดถวายจำเพาะพระแก้วมรกตเท่านั้น พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล คือจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้า ต่างแต่วาสนาบารมีมากน้อยต่างกันเท่านั้น ท่านจึงทรงรู้พุทธอัธยาศัย เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า ผู้ใดย่างกรายเข้าสู่วัดพระแก้วเป็นบุญทุกขณะที่อยู่ในบริเวณวัด แม้แต่ชาวต่างชาติมีโอกาสเข้าไปในบริเวณวัดพระแก้ว จะด้วยศรัทธาหรือไม่ก็ตาม ก็ได้เข้ามาสู่วงพระพุทธศาสนาโดยปริยาย หรือจะบังเอิญก็แล้วแต่ก็สามารถเป็นนิสัยให้เข้ามาได้